สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาบวงสรวงละครนักตบบ้านโคกปังค่ะ ก็คือรับบทในเรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นบทใหม่เลย เพราะว่าน้องเตยเนี่ยต้องเล่นเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลด้วยค่ะ ซึ่งก็ไม่เคยเล่นเป็นนักกีฬามาก่อนก็คือท้าทายมากเรื่องนี้ นานมากค่ะ เพราะว่าน้องเตยคือเริ่มจากศูนย์เลยไม่เคยเตะลูกวอลเลย์บอลมาก่อนเลยค่ะ ก็เลยต้องแบบเวิร์กช็อปนานหน่อย แล้วก็ต้องมีไปเรียนเพิ่มเติมเองด้วยค่ะ โอ้โห สนุกสนานมาก เพราะว่ากองเนี้ยคือมีเพื่อนเยอะ แล้วก็แบบพี่ๆผู้ใหญ่คือ friendly แบบ พี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนคือทำตัวเหมือนแบบเด็กเหมือนน้องเตอเลย คือแบบ เรียกว่าเป็นเพื่อนกันเลยในกองใช่ แล้วก็เป็นครอบครัวมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนทุกคนก็คือ เวลาจะเข้าฉากทีอะคือฉากหนึ่งคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมีความเฮฮาสนุกสนานของกองมาก เวลาพักกองเนี่ยคือไม่ได้นั่งเงียบๆเลย คือทุกคนแย่งกันพูดหมดเลยค่ะ จริงๆ เป็นเพื่อนกับทุกคนเลยค่ะ น้องๆ เนี่ยเวลาพักกองนะ เราไม่ได้นั่งเลยค่ะ คือเล่น TikTok ถ่ายเต้นกันไม่มีได้หยุดพักเลยค่ะ ใช่ อะไรนะคะ ก็ก็จะเป็นพี่แท่งอะไรอย่างงี้เพราะว่าเคยร่วมงานกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยลุงแท่งก็จะชวนเล่น TikTok ใช่ ฝากติดตามละครนักตบบ้านโคกปังด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนเนี่ย ดูเรื่องนี้นะคะ จะครบรสแน่นอน แล้วก็จะได้เห็นน้องเตยเนี่ยในบทบาทใหม่ๆด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ